นี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับเอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อกับผมวันนี้ผมพามาดูที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงนะครับผมวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงกระทัดรัดนะครับ2ไร่นะครับ2ไร่อยู่ในเขตตำบลพลับพลาไชยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ดินแปลง2ไร่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ บ้านมีบ้านด้วยเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับและพื้นที่ที่เหลือก็จะปลูกต้นไม้เป็นพื้นที่จัดสรรนะครับเป็นพื้นที่จัดสรรที่ดินแปลงนี้ จากเขาจากถนนเป็นถนนหินคุกนะครับเขาจากถนนลาดยางมาประมาณ500เมตรก็จะมาถึงที่ดินเลยนะครับส่วน บริเวณริมนี้นะครับเราจะเห็นวิวเข้านะครับมีวิวเข้า เป็นพื้นที่บรรยากาศดีๆ แนะนำสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ดินพร้อมที่อยู่นะครับอีกหนึ่งแปลงที่ผมแนะนำเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้จำนวน2ไร่พอดีเป๊ะนะครับ2ไร่พอดีเป๊ะแล้วที่ดินแปลงนี้ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับล้อมรั้วมีประตูนะครับเป็นรั้วเนี่ยจะเป็นรั้วลวดหนามนะครับเนี่ยเราจะเข้ามาถึงที่ดินแล้ว นี่นะครับ นี่ที่ดินจะเป็นพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับจะมีบ้านให้หนึ่งหลังจะเป็นบ้านนอกดาวมีที่จอดรถมีชานนั่งเล่นมีชานหน้าบ้านนะครับแล้วข้างในบนบ้านเนี่ยจะเป็นห้องโถงแล้วก็มีห้องน้ำ นะครับผม ที่ดินแปลงนี้ที่ผมพามาดูเนี่ยจำนวน2ไร่พร้อมสิ่งปลูกสร้างพร้อมสวนเนี่ยจะขายอยู่ที่ราคา 1.7 ล้านบาท 1.7 ล้านบาทค่าโอนค่าภาษีจะข้อออกให้โฉนดเป็นครุฑแดงนซ่อ4จอนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับน้ำประปามีให้แล้วจะเป็นน้ำบาดาลนะครับส่วนไฟฟ้าจะผ่านหน้าที่นะครับเราสามารถโยงไฟเข้ามาในบ้านหลังนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนที่ดินแปลงนี้ติดถนนเลียบไปนะครับ หน้ากว้างนะครับหน้ากว้างที่ดินอยู่ประมาณ83เมตรกว้างมากนะครับ83เมตรแถบนี้นะครับจะลึกไป ชนด้านล่างอยู่ประมาณ32เมตรนะครับส่วนแถบข้างล่าง ตรงที่ปลูกต้นไม้อยู่จะลึกไปอยู่ประมาณ 45 เมตร พอเราเข้ามาในพื้นที่นะครับ ก็จะมีสิ่งปลูกสร้างก็เป็นบ้านนะครับ ก็จะมีต้นไม้เจ้าของที่มาปลูกต้นไม้ไว้ล้อมรั้วนะครับ ข้างรั้วลวดหนามนะครับ จะมีต้นไผ่ต้นไม้หลายชนิดมาก นี่นะครับ นี่ไม้ป่าก็มีต้นกล้วยนะครับ ส่วนท่อน้ำเนี่ยเจ้าของที่เนี่ยเดินไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินไว้แล้วนะครับ เหลือแต่เอาท่อน้ำหยดมาใส่แล้วก็รดน้ำต้นไม้นะครับผม แล้วก็จะมีแทงน้ำเก็บน้ำให้นะครับ แล้วก็ ห้องน้ำจะมีห้องน้ำด้านล่างอยู่ห้องน้ำหนึ่งอาจจะเป็นห้องน้ำแบบให้ช่างมาทำบ้านนะครับ สร้างไว้นะครับ เราเข้ามาในที่ดินเนี่ยจำนวน2ไร่เนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นที่สวนนะครับสวนก็คือจะมีต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับ จะเป็นไม้ป่า มีต้นกล้วยนะครับ โอ้หลากหลายชนิดครับ คือที่ดินแปลงนี้พร้อมเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับผม จำนวน2ไร่ เป็นที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง พื้นที่ค่อนข้างสวยนะครับ เราจะอยู่คล้ายๆชายเชิงเข้าอะครับเนี่ย เวลาผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ตรงนู้นจะสูงกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นคล้ายๆเชิงเข้านะครับ พื้นที่เป็นโฉนดครุฑแดงนอซ่อซี่จอนะครับผมส่วนด้านท้ายตรงนี้เราก็จะมาชนตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีรั้วนะครับรั้วรอบขอบชิดครับที่ดินแปลงนี้มีรั้วให้แล้วนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้มีต้นมะม่วงด้วยนะครับ ก็เป็นที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลง อันนี้ผมพามาดูด้านข้างที่นะครับที่ดินจำนวน2ไร่พอดีเป๊ะนะครับ แปลงนี้ นี่ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนต้นไม้นะครับ ก็คือที่ดินแปลงนี้ จุดห่างสำคัญสำคัญเลยนะครับ ก็คือเราจะห่างจากถนนลาดยางมาด้านซ้ายมือแถบนี้นะครับ แถบนี้นะครับ เข้าจากถนนลาดยางมาประมาณ500 เมตร ก็จะเป็นถนนหินคกนะครับ แล้วบริเวณนี้จะมีพื้นที่จัดสรรและมีคนมาปลูกบ้านอยู่ล้อมรอบเลย ถ้าเราเข้ามาดูพื้นที่เราจะเห็นมีเพื่อนบ้านเต็มเลยนะครับผมแล้วก็จะห่างจากอู่ทองพันไม้อยู่ประมาณ 2.8 กิโลเมตร จะห่างจากคลองมะขามเฒ่าอยู่ประมาณ 4.7 กิโลเมตร แล้วจะห่างจากถนนเส้น333 อู่ทองด่านช้างนะครับ แล้วก็ปั๊มเอสโซมินิบิ๊กซีอยู่ประมาณ 4.8 กิโลเมตร ห่างจากบ้านท่าเสด็จนะครับอยู่ประมาณ 17 กิโลเมตร ถ้าเรามาทางบ้านท่าเสด็จนะครับ เราจะห่างจากสระศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 4 โรงเรียนบ้านท่าเสด็จอยู่ประมาณ 17 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองอู่ทอง ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวเมืองอู่ทองอยู่ประมาณ 19 กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้นะครับห่างจากตัวเมืองสุพรรณอยู่ประมาณ 29 กิโลเมตร แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตอยู่ประมาณ 122 กิโลเมตร เดินทางจากเซ็นทรัลเวสเกตก็ใช้ระยะเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งกว่าๆประมาณชั่วโมง 40 นาทีก็น่าจะถึงที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็เป็นที่ดินดีๆงามๆอีกหนึ่งแปลงผมแนะนำนะครับผมจะปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดมากอันนี้มีต้นมะขาม ฝรั่งก็มีนะครับผมถ้าเข้ามาในพื้นที่คือพื้นที่เนี่ยเราเข้ามาพร้อมอยู่รับบรรยากาศดีๆได้เลย บริเวณนี้ไม่มีกลิ่นขี้หมูขี้ไก่มารบกวนนะครับผม เราจะเห็นแปลงตรงข้ามตรงนู้นก็มีนะครับเนี่ย ตรงนู้นก็นี่ครับปลูกบ้านไว้ มีเพื่อนบ้านครับจะเป็นพื้นที่จัดสรรแล้วมาปลูกบ้านอยู่ เป็นวิวเข้านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแทงน้ำเก็บน้ำซ้ำแล้วก็ปล่อยน้ำรดน้ำต้นไม้ได้นะครับผม นี่ยังมีต้นไผ่ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูตัวบ้านนะครับตัวบ้านก็จะเป็นตัวบ้านน็อกดาวน์ นะครับเป็นตัวบ้านน็อกดาวน์นี่นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับ โทรมาสอบถามผมได้ 098-845-1057 เอ็มขายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม เดี๋ยวผมไปดูตารางเรื่องก่อนนะครับจะค่อยพาเยี่ยมชมบ้าน เนี่ยที่ดินนะครับ ถ้าเราเข้ามาตรงนี้นะครับเราเข้าจากถนนลาดยางตรงนี้มา นี่นะครับ วิ่งเข้ามา500เมตรนี่อันนี้จะเป็นถนน ตรงหน้าที่นะครับประตูที่เข้ามาตรงนี้ ถนนหน้าที่หน้ากว้างอยู่ประมาณ83เมตรส่วนแถบสวนนะครับจะลึกอยู่ประมาณ45เมตรข้างหลังก็จะกว้างอยู่ประมาณ84เมตรส่วนแถบบ้านนะครับจะลึกลงมาประมาณ32เมตรเป็นพื้นที่จัดสรรแบ่งสรรปันส่วนได้สวยงามนะครับนี่ นะครับ เป็นพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่บ้านตรงนี้จะเป็นพื้นที่สวนนะครับจุดห่างสำคัญก็ตามที่ผมบอกไปในคลิป นะครับผมนะครับที่ดินแปลงนี้ส่วนเรื่องไฟนะครับเราสามารถโยงไฟจากตรงเสาไฟข้างหน้าที่เข้ามาในบ้านหลังนี้ได้เลยพอเราเข้ามาในบ้านหลังนี้พื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่จอดรถนะครับตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำด้านล่างเป็นห้องน้ำแบบทำไว้ให้กับช่างนะครับมีน้ำมีโถส้วมให้ใช้นะครับ ก็จะเป็น บ้านนอกดาวยกสูงนะครับนี่ มีใต้ถุนให้นะครับสำหรับคนที่ชอบบ้านสไตล์แบบนี้นะครับ เดินขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใช้สอยด้านล่างอีกนะครับพื้นที่กว้างบรรยากาศร่มรื่นมากลมพัดเย็นสบายนะครับแล้วก็มีบันไดขึ้นไป พอเราขึ้นไปนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นชานหน้าบ้าน หน้าบ้านหลังนี้นะครับบ้านนอกดาวหลังเล็กๆหลังนี้นะครับนี่ก็จะเป็นชานนั่ง รับลมนะครับนี่เรายืนอยู่ที่ข้างบนนี่เราจะเห็นวิวเข้าไกลๆเลย นี่นะครับ สวยงามมากนี่ครับ แล้วเนี่ยข้างหน้าตรงพื้นที่ตรงนี้ก็มีบ้านคนเป็นบ้านจัดสรรมาอยู่กันนะครับเยอะมากมายนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้ที่นั่งระเบียงบ้านหน้าบ้านนะครับนี่ คือพื้นที่ข้างในเนี่ยจะเป็นพื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับจะกว้างประมาณสัก3เมตรคูณ4เมตรได้นะครับนี่ เราตรงนี้เราสามารถทำเป็นห้องนอนเล็กของเราได้เลยนะครับ ก็เนี่ยเราเข้ามาก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆคือเจ้าของที่มาปลูกทิ้งไว้ให้นะครับเราจะเห็นว่าเป็นไม้ เนี่ยครับส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำเนี่ยนะครับ คือห้องน้ำเนี่ย เจ้าของที่เข้ามาทำไว้แต่ทีนี้เขายังไม่มาติดน่าจะเป็นพวกโถส้วมนะครับต่อท่อน้ำลงไปนะครับตรงนี้ก็เป็นหน้าต่าง เนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านเนี่ยครับ เป็นหมู่บ้านจะเป็นพื้นที่จัดสรรและมีมาปลูกบ้านอยู่เนี่ย บรรยากาศดีมากร่มรื่น เย็นสบายนะครับเป็นพื้นที่แนะนำอีกหนึ่งแปลงสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ พร้อมที่อยู่แบบ บรรยากาศดีๆร่มรื่นร่มรื่นไม่มีกลิ่นอะไรมารบกวน แปลงนี้เป็นแปลงที่ผมแนะนำอีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นพื้นที่2ไร่นะครับที่ผมย้ำอีกรอบนะครับวันนี้ผมพามาดูพื้นที่จำนวน2ไร่ อยู่ในตำบลพลับพลาไชยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีพื้นที่2ไร่เนี่ยเป็นพื้นที่จัดสรรแล้วเจ้าของที่เขาได้มาปลูกต้นไม้ปลูกบ้านนอกดาวไว้ให้ต่อท่อน้ำนะครับต้นไม้ปลูกไว้ค่อนข้างโตแล้วนะครับบางชนิดค่อนข้างโตแล้ว คืออยู่ตัวแล้วง่ายๆครับเนี่ย2ไร่เนี่ย เราขายทั้งหมดเลยครับที่ผมให้ดูเนี่ยทั้งหมดเลยขาย 1.7 ล้านบาท 1.7 ล้านบาทเนี่ยค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้โฉนดเป็นครุฑแดงนส4จนะครับผม ไฟฟ้าน้ำประปามีแล้วคือน้ำตรงเนี้ยผมจะบอกก็เลยนะครับน้ำตรงนี้เป็นน้ำบาดาลนะครับคือเนี่ยจะมีแทงน้ำบาดาลไว้ใช้เนี่ยนะครับก็จะ น้ำบาดาลบ่อเนี้ยก็คอยส่งน้ำไปตามบ้าน ที่มาปลูกอยู่บริเวณนี้นะครับก็จะใช้รดน้ำต้นไม้ ใช้ในตัวบ้านนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วมเลยน้ำไม่ท่วม 100% เอาเป็นว่า 100% เลยนะครับ เนี่ยผมยืนอยู่จะมีลมพัดอยู่ตลอดเลยตลอดเวลานะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้ 098-845-1057 เอ็มขายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผมก็ตรงนี้ก็เป็นที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ที่จะมาอยู่พร้อมอยู่อาศัย เข้ามาอยู่ได้เลยนะครับอาจจะมีปรับปรุงนิดหน่อยนะครับเราก็สามารถเข้ามาอยู่ได้เลย ส่วนร้านค้าร้านสะดวกซื้อ จะอยู่ห่างจากบ้านหลังนี้อยู่ประมาณสักราวๆ 2-3 กิโลไม่ไกลมากแล้วก็บริเวณนี้ประมาณไม่เกิน 4-5 กิโลจะมีตลาดนัดทุกวันให้เราใช้สร้อยตลาดนัดตอนเย็นทุกวันนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปามีบ้านให้พร้อมนะครับบรรยากาศดีร่มรื่นร่มรื่น น้ำไม่ท่วม 100% ก็ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้ 098-845-1057 เอ็มขายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อหรือว่า add ไลน์เพิ่มเพื่อนเบอร์โทรเพิ่มเพื่อนเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ add ไลน์เพิ่มเพื่อนเบอร์โทรผมก็จะขึ้นไลน์ผมแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันหรือว่าจะนัดดูที่ดินจริงหรือว่าจะมานัดดูในไลน์หรือว่าจะโทรมาสอบถามนัดดูที่ดินจริงในเบอร์โทรก็ได้นะครับผม ก็เป็นที่ดีงามอีกหนึ่งแปลงที่ผมแนะนำเลย บรรยากาศร่มรื่นมาก สวยงามครับที่แปลงนี้กระทัดรัด2ไร่ พื้นที่กำลังดีเลยเนี่ยผมยืนตรงนี้นะครับบริเวณด้านข้างที่แถบนู้นนะครับมันจะ เอียงลงไปเป็นเหมือนอยู่ชายเข้าอะครับ เราสามารถปลูกต้นไม้เพิ่มเติมได้นะครับผมน้ำมีแล้วเป็นน้ำบ่อบาดาลด้วย เราก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเยี่ยมชม channel ของเอ็มขายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อฝากเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับจะได้ทันคลิปขายที่ดินที่ผมลงให้ดูกัน ไม่ว่าจะชอบพื้นที่ตรงนี้นะครับที่ผมพาให้ดู พื้นที่จัดสรรจำนวน2ไร่ พร้อมบ้านน็อกดาวน์นี่นะครับมีที่จอดรถมีชานมีระเบียงหน้าบ้านนะครับเราพร้อมสวนนะครับ แปลงนี้2ไร่อยู่ในตำบลพระประชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ายกแปลงนะครับ 1.7 ล้านบาท 1.7 ล้านบาทเนี่ยค่าโอนค่าภาษีเจ้าของให้โฉนดเป็นครุฑแดงนส4จนะครับถ้าใครชอบ ที่ร่มรื่นร่มรื่นบรรยากาศใกล้ภูเขาชายเขานะครับ บ้านสไตล์น็อกดาวน์ถ้าใครชอบสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้นะครับผม แล้วต้นคลิปผมก็จะเป็นต้นคลิปก็จะเป็นทางนะครับว่าเราวิ่งจากทางถนนเส้นไหนมาถึงที่ดินแปลงนี้นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่า แอดไลน์เบอร์โทรผมได้เลยนะครับผม ผมมาดูบรรยากาศนะครับน้ำไม่ท่วม 100% บรรยากาศดีมากลองมาดูที่ดินจริงกัน นะครับไม่เปรี้ยวครับเพราะมีเพื่อนบ้านมาอยู่เยอะนะครับ บริเวณนี้ เห็นภูเขาใกล้ๆด้วยนะครับผม กินขี้หมูขี้ไก่ไม่มีมารบกวน เป็นพื้นที่ดีงามๆหนึ่งแปลงผมแนะนำเลยนะครับรั้วรอบขอบชิดเป็นรั้วลวดหนาม เนี่ยครับ ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้ 098-845-1057 M ขายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม ก็ยังไงวันนี้ผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับผม